คิงกิโดราเล่นเก่งพอสมควรเลยแฮะ อันนี้นั่นโรดอนใช่ไหม กอซิล่า คิริวแต่ชอบคิริวอะ มีกัน แล้วก็มีก็อดซิลล่า
Godzilla two thousand Kiryu.
ฮ่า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  ฟาดก่อนไปหนึ่งทีชาร์จ Atomic Break ซัดใส่หน้าไปอีกหนึ่งจังหวะ แล้วก็อัดกระแทก เตะเตะอือเออ มันจับโอ้โหมันโยนเออ มาเด้เออที่มันทำได้คนเดียววะฮะอืมเด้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  ส่งแขกคือ อันตรายเว้ยพลังก่อน เอานอนหน่อยก็สวยดิเฮ้ยสินอนหน่อยก็สวยสิเอ้าชาร์จรอเอ้า เอาสิเฮ้ย ไงเฮ้ยชิกระตุกกันเหรอเฮ้ยกระตุกโอ้ยมันจับ มาดิขออีกทีเฮ้ยหมันไส้นี่เออ เอ๊ะมานี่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 แล้วก็ฟาดเข้าไป เอ้ยโอ้โหมันเอาแรงมันแรงมันแรงมันแรงฟาดหน้าบ้างดึงหนึ่งจังหวะ หาแล้วบิ๊กเบรกเอ้ยโอ้โห เออสินี่ โอ้โห แล้วกระโดดหลบข้าง เดินเข้าหาฟาดโอ้โหมันชาร์จอ่ะ คิดว่าชาร์จได้คนเดียวเหรอฮะ เอ้ย มาสิ ป้าบไม่โดนไว้ท่านี้แต่เดินหนีอะเด้อโอ้โหเดินหนี เออ เอาไงเออชนไปหนึ่งทีชนไปสองทีฮึบถ้าพุ่งใส่โอ้ยไอไอคนแม่งก็ยิงกูจังวะเออ เออ ปาบ เออ โอ้ยพลังงานเราไม่พอ กระโดดหลบ ฟาดด้วยท่านี้ก็ได้โอ้ดูดิพลังงานตัวบิ๊กเบรกเราไม่พอจริงด้วยอือ เอาไงล่ะ เฮ้ย ฟาดฟาด ทุบนี่เนี่ย โอ้พลังงานไม่พอ นี่นี่โอ้ย คนนี่ ขวดไปเฮ้ยนี่นี่มานี่เป็นคอนเซปต์ เฮ้ยแป๊บนะแป๊บนะเพื่อนอืมแป๊บนะเพื่อน เดี๋ยวโอ้ ก็ยิงกูไม่เออไม่หวางเลยเอาหันผิดเลยดูดินี่เด้ เฮ้ นี่ วาย พวกเอกอะไรนักหนาเฮ้ยคุยยังใส่เลยนี่เด้เฮ้แป๊บนี่เฮ้ นี่มาฟาดฟาดนี่เอาละสูด atomic breath ซัดไป โอ้โห เกิน เข้ามาเฉย เอ้า ไอ้นี่มันยิงเราอีกแล้ว เออ เอายืนหล่ออะไปดู แป๊บแต่เพื่อนนะ ทำลายให้หมดก่อนเออ เออ เออบอกทำลายก่อนทำลายก่อน หมุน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  หัว